สวัสดีครับผมนายสุเทพ แปลงทับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยา ได้ส่งผลงานเพื่อขอรับการประเมิน รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดประเภทผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สำหรับ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดนั้น กระผม มีแรงบันดาลใจที่อยากจะส่ง ด้วย ในปีพุทธศักราช 2557 ผมได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท รางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลางที่โรงเรียนบ้านเกาะแก้ว และผมได้ส่งอีกครั้งหนึ่ง ด้านวิชาการในโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ปรากฏว่าในปีพุทธศักราช 2558 ผมได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศ ทำให้มีความภาคภูมิใจและเห็นว่ารางวัลดังกล่าวเป็นรางวัลที่ แบ่งลู่การแข่งขันอย่างยุติธรรม มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ หลังจากนั้นผมก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะแก้วเป็นระยะเวลา 8 ปี และก็ได้ย้าย มาที่โรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยา ซึ่ง ทันทีที่ผมมาถึงโรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยานั้น กลับพบว่ามีปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนต้องแก้ไขนั่นก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไม่ว่าจะเป็น RT NT และก็ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และ มัธยมศึกษาปีที่ 3 ต่ำกว่าระดับชาติมาอย่างยาวนาน กระผม จึงเล็งเห็นว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องผลสัมฤทธิ์ในด้านวิชาการเป็นหลัก จึงได้ทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ใช้ความรู้ทั้งหมด ที่ได้ศึกษาต่อทั้งระดับปริญญาโทด้าน หลักสูตรและการสอน ระดับปริญญาเอกด้านวิจัยและสถิติ มาออกแบบในการพัฒนาครูเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นให้หมดไป และที่สำคัญกระผมมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการจัดกิจกรรม ชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จึงได้นำกิจกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC มาดำเนินการใช้ ในที่โรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยา และก็ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือ มูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต และก็มูลนิธิสยามกัมมาจลในการให้งบประมาณในการจัดกิจกรรมชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพออนไลน์ทำให้คณะครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกิจกรรม และสามารถประสบความสำเร็จในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยกระบวนการ Active Learning จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นกระผมได้ดำเนินการและก็เกิด ความตั้งใจที่จะส่งผลงานทางวิชาการ โดยเฉพาะ ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เพราะว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่กระผมมีความประทับใจและมีความภาคภูมิใจ นั่นก็คือในส่วนของการประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นนั้น กระผมมีคุณสมบัติครบ ในการที่จะให้คณะกรรมการประเมิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านสมรรถนะการครองตนครองคนครองงานนั้น กระผมสามารถปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยม และก็ผลงานองค์ประกอบด้านที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน พบว่าระยะเวลาที่ผมมาพัฒนาโรงเรียนวัดตะเคียนกุยวิทยาแห่งนี้ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนก้าวกระโดดและนักเรียนมีผลงานทั้งระดับสำนักงานเขตและระดับชาติ หรือแม้กระทั่งด้านการบริหารงานวิชาการทั้ง 6 ด้าน กระผมก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำในทุกๆสมรรถนะ ให้เกิดประโยชน์และก็นำพาคณะครูทำให้โรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยา มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และกิจกรรมทางวิชาการที่โดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านหลักสูตรนั้น โรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยาได้จัดหลักสูตรที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะหลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องของการเซลผ้าและการเปิดสอนภาษากุยแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยทำให้หลักสูตรทั้งสองนั้นมีความโดดเด่นและก็ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก โดยเฉพาะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ทำให้ ผลิตภัณฑ์การเซลผ้าไม่ว่าจะเป็นหมวก หรือปลอกหมอนที่นักเรียนได้เรียนแล้วก็นำปฏิบัติจริง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ นำ ไปเสนอต่อบริษัท Shopee ตลาดอีคอมเมิร์ซได้ให้ทุกคน เห็นผลงานของนักเรียน แล้วก็ นักเรียนได้นำไปจำหน่ายในบริษัท Shopee ทำให้ก่อให้เกิดรายได้และก็การอนุรักษ์การเซลผ้า ซึ่งผลงานตรงนี้เองทำให้กระผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ จึงได้มีโอกาสได้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมนำหมวกและปลอกหมอนขึ้นถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐา ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่เสด็จมาที่อำเภอสำโรงทาบด้วยความภาคภูมิใจและ สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทุ่มเท บทบาท ทางการศึกษาเป็นการตอบแทนสังคมประเทศชาติโดยตรงในการนี้ กระผมจึงมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจว่า ผลงานที่กระผมได้เสนอในครั้งนี้จะ เป็นที่ประทับใจและก็ตรงตามประเด็นการประเมิน สามารถอำนวยประโยชน์ให้แก่วงการครูผู้บริหารและก็สังคมประเทศชาติเพื่อนำไปเป็นตัวอย่างในการพัฒนาการศึกษาในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ในการนี้กระผมขอชื่นชมและก็ฝาก ถึงคณะกรรมการทุกท่านว่าการประเมินในแต่ละตัวชี้วัดก็ ประเมินไปตามตัวชี้วัด ส่วนคุณภาพของงานนั้นอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ ลูกๆนักเรียนเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการส่งผลงานครั้งนี้จึงเป็นการยืนยันด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ในแต่ละตัวชี้วัดของกระผม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความเมตตากรุณาจากคณะกรรมการเป็นอย่างดี สวัสดีครับ